สวัสดีครับ วันนี้มีมีด มาลงขายนะครับ 3 เล่ม นอกนั้นก็จะเป็นนี่จะเป็นงานสั่งนะครับ งานสั่ง จะพร้อมเดินทางพรุ่งนี้นะครับ แต่ จะมีมีดลงขายจะเป็นมีด ลาบ หรือเหน็บเหนือนะครับเหน็บเหนือนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับทรงเหน็บเหนือนะครับ เล่มนี้ด้ามฝักจะเป็นไม้ประดู่นะครับ นี่มีกิ๊บติดเข็มขัดให้ด้วยนะครับ เล่มนี้นะครับ นี่ครับด้ามหยดน้ำเป็น ไม้ประดู่นะครับ นี่นะครับ ยาว 10 นิ้วเหล็กแหนบนะครับ ขัดผิว ซาตินนะครับ ไม่เงากระจกทิ้งผิวไฟ ความกว้างอยู่ 2 นิ้วนะครับ ความหนาอยู่ที่6 มิลเรียวปลายนะครับตัวนี้เรียวปลาย 6 มิล เหล็กแหนบนะครับตีร้อน 2 ครั้งตีประสานโครงสร้าง 1 ครั้งนะครับ ทดสอบความคมนะครับผม คมหวานๆสนใจสอบถามได้นะครับเล่มนี้ เปิดราคาที่ 1,900 บาทรวมส่งนะครับผม มีดใช้งานนะครับแคมปิ้งเดินป่านะครับผม นี่นะครับผม 10 นิ้วนะครับมีดลาบ หรือเหน็บเหนือนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับผม ด้ามฝักไม้ประดู่ พร้อมกิ๊บล็อกเข็มขัดนะครับผมตัวนี้ ขันน็อต2ตัวนะครับ นี่นะครับ สนใจทักเข้ามาได้ครับผมเล่มนี้ อีกเล่มนะครับเล่มนี้ก็จะเป็น ด้ามจะเป็นชิงชันนะครับไม้ชิงชันนะครับไม้ชิงชันนะครับ จะติดปีกขาวๆนิดนึง นะครับฝักจะเป็นไม้ประดู่นะครับตัวนี้ ฝักไม้ประดู่ ติดกิ๊บรัดเข็มขัดให้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับกิ๊บนี้ล็อกได้ ตัวนี้ตัวใหญ่นี่จะมีตัว safe ด้วยครับผม นี่ล็อกได้ล็อก ไม่ให้กดนะครับกดก็ไม่ลงนะครับ จะเปิดล็อกก็จะกดลงนี่ นะครับ นี่นะครับ เล่มนี้ยาว 10 นิ้วเหมือนกันนะครับผม ขัดผิวซาติน ทิ้งผิวไฟนะครับ ไม่เงากระจกนะครับนี่ ความยาว 10 นิ้วสันหนานี่จะ 6 มิลเรียวปลายเหมือนกันนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2 นิ้วนะครับ ด้ามนี้จะเป็นด้ามไม้ชิงชันนะครับ นี่ครับ ลายจะประมาณนี้นะครับ ทดสอบความคมนะครับ คมหวานๆ นี่นะครับ พร้อมเดินทางนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ เล่มนี้เปิดราคาที่ 1,900 บาทเหมือนกันครับผม พร้อมส่งนะครับ มีดใช้งานนะครับ เข้าป่า แคมปิ้ง ใช้งานได้อเนกประสงค์นะครับ งานครัวแผ้วถางได้ ตัดไม้ได้ ไม้ขนาดกลางนะครับ ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ใหญ่ไม่ไหวนะครับ นี่นะครับ สนใจเล่มไหนสอบถามได้นะครับผม เล่มต่อไปนะครับ เล่มนี้เหมือนกันนะครับ จะเป็นมีดเหน็บเนื้อนะครับ เหน็บเนื้อ เล่มนี้ด้ามฝักจะเป็นไม้มะเกลือนะครับผม นี่ แถมมีกิ๊บติดเข็มขัดให้ด้วยนะครับ ล็อกเข็มขัดให้นะครับ พร้อมใช้งานเลยครับผม เดินป่าแคมปิ้ง เล่มนี้ความยาว 10 นิ้วนะครับ เล่มนี้ สันหนา 6 มิลเรียวปลายนะครับ ขัดผิวซาตินไม่เงากระจกนะครับ นี่ ความกว้างอยู่ 2 นิ้วนะครับ ความยาว 10 นิ้วนะครับ ทดสอบความคมนะครับผม คมหวานๆ นะครับ สนใจสอบถามได้ครับ เล่มนี้ก็ราคา 1,900 บาทนะครับ 1,900 บาทรวมส่งนะครับผม นี่นะครับผม ผมจะล็อกให้มันแน่นเลยนะครับ ไม่ดิ้น นี่ ตรงนี้จะเป็นอย่างนี้ครับ ไม่หลุดนะครับ เล่มนี้อีกเล่มหนึ่ง เล่มนี้ที่จุดที่เล่มหลุดจองนะครับ นี่ ขออนุญาตลงขายครับ ราคาพิเศษครับ เล่มนี้ครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับผม นี่นะครับ ขัดขาวเงากระจกทิ้งผิวไฟนะครับ เล่มนี้จะเป็นมีดเหน็บ ความยาว 10 นิ้ว กว้างอยู่ 2.5 นิ้วนะครับผม นี่ครับผม ด้ามฝักจะเป็นไม้สาทรนะครับ ชุดนี้ไม้สาทรนะครับ สันหนา 6 มิลนะครับ ความยาว 10 นิ้วนะครับ เล่มนี้ พร้อมเดินทางนะครับ คมหวานๆ ครับ นี่น้ำหนักกำลังดีนะครับเล่มนี้ น้ำหนักประมาณ 8-9 ขีดนะครับ ใช้งานได้อเนกประสงค์นะครับ สนใจสอบถามมาได้นะครับ เล่มนี้ราคาพิเศษนะครับผม ผมจะใส่ให้แน่นพอดีกับฝักนะครับ ครับ